Reve รุ่น Lennon
ครับ
อันนี้ V2 ใช่ไหม
V2 ครับ V2
นี่คืออีกหนึ่งรุ่นเด่นรุ่นดังจากสาขาศรีนครินทร์เลย ถ้าต้องการเน้นความแน่นกระชับ เน้นความสบายอบอุ้ม ข้อดีที่ต่างขึ้นมาจากตัว V1 คืออะไรครับคุณอนุชา
ระดับความนุ่มนวลที่อัปเกรดขึ้นความนุ่มนวลของเนื้อยางพารา
เฮ้ยโอ้โห อัปเกรด
เบิ้ลให้เป็น2ชั้นเลยนะครับได้ในเรื่องของการให้ตัวการให้ระยะเวลานอนตะแคงข้างลดความกระด้างได้นะครับหรือนอนหงายคนน้ำหนักตัวเยอะคนน้ำหนักตัวไม่เยอะก็ลดความกระด้างได้เช่นกันนะครับนอนสบายๆไม่มีสปริงไม่พวกนี้ก็คือไม่นุ่มยวบแน่นอนรับรองได้ระยะยาว10 ปีเลย
คือเป็นยางพาราเลยทั้งก้อนและที่สำคัญไม่แข็งกระด้างมีความนุ่มนวลที่ดีมากๆนะฮะก็คืออัปเกรดขึ้นมาจาก
ใช่ครับ ครับ
V1
ใช่ครับ
ที่มียางแค่ชั้นเดียว
ครับ
ตัวนี้มียางมาให้ถึง2ชั้น และก็หนาขึ้นมากๆจาก 9 นิ้วก็มาเป็น
ครับผม
11 นิ้วครึ่ง
11 นิ้วเลย
เรียกได้ว่าอบอุ้มได้ดีมากๆตัวนี้เราทำโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณอนุชา
โปรโมชั่นตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ
จาก 20,000 กว่าบาทเหลือเพียง 18,900 กว่าบาทเท่านั้นใครสนใจรีบเข้ามาดูได้เลยที่นี่เลยสาขาศรีนครินทร์
ครับผม ใช่ครับ ครับ